อุ้ย โอ้ย จังหวะไม่ดีนะครับ ถ้าเปิดคันเร่งทีเดียวต้อง กระแทกให้ข้ามสองจังหวะ แต่ถ้าเกิด คันเร่งเบาๆต้อง ค่อยๆเปิดครับ ข้ามทีละจังหวะจังหวะ ถ้าเร็วเกินไปจะติดนะครับ กลับมาที่พี่วุฒิเจอาครับ รถแต่งรถสร้างนะครับ ไปได้เรื่อยๆครับ จะสังเกตว่าไม่ดุดันนะ ต้องขี่แบบ save รถไปด้วย ลองใหญ่ๆ ถ้าเสริมตีนหน่อยก็ไปได้ครับ ระดับ งานเมืองกาญจน์เอนดูโรไปมาแล้วครับ สบายๆครับสำหรับพี่วุฒิเจอา เขยเมืองน่านเขยเมืองน่าน ขี่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยแต่ติดอันดับบ่อยฮะ วุฒิเจอาครับ นักแข่งจากตะวันตก ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับสำหรับรุ่นนี้เป็น Super Cub ช่วงล่างไม่ค่อย ดีไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเหมือนรถเอนดูโร รุ่น lady จะลังเลนิดนึงครับ ทำให้ข้างหลังต่อคิวไว้อย่างนี้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ใช่รุ่น open ครับ ขี่กันสนุกสนุกครับ โอ้ยแวบๆรถไฟฟ้ามาแล้วครับ ที่มันขี่จักรยานครับอารมณ์ feel เบาๆมันขี่จักรยาน ต่อคิวกันดันเข้าไปในป่าครับ เข้าไปสลาลมครับวนไปวนมาแล้วก็ออกมาทางด้านนี้ เลือกเอาจะไปลายไก่หรือลายหงลายหงต้องเหินครับลายไก่เลี้ยวซ้ายครับงานนี้ต้องเหินแล้วครับตัดสินใจเหินขึ้นมา ลังเลครับลังเลเข้าลายไก่ครับไม่ชูดนะ สำหรับมือใหม่มีลายไก่ลดลำดับให้ครับเปลี่ยนใจครับขอหงเหินเหินขึ้นไปแล้วครับไม่ยากเกินไป ทำเวลาได้ดีกว่าครับสำหรับลายหง ตรงนี้เป็นหน้าตัดครับสำหรับคนที่ ไม่ใช่สายชินนะครับวุฒิ JR ครับลายหงเหิน ฟึบขึ้นไปนิ่มๆครับเดี๋ยวไปเจอกันในป่าพี่วุฒิบอกเดี๋ยวไปเจอกันในป่าครับ เขียวสดมาเลยคันนี้ ดีมปีศาจรุ่นรถจ่ายตลาด มีโคลนมีน้ำเล็กๆน้อยๆพอชุ่มฉ่ำนะครับ อากาศสนามวันนี้เย็นสบายๆติดลื่นนิดๆพอชะลอความเร็วของนักแข่งได้บ้าง หงเหินครับ หงเหินครับไม่เหินครับเข้าลายไก่ครับ มาดูครับหงเหินไหมครับหงเหินไหมครับ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจไม่เหินครับเอายังไงครับ ไม่ไก่ครับเหินเลยครับเสียเวลาครับ ลึบขึ้นไปแล้ว โอ้ยจังหวะเสียงดังครึบนะ โอ้โห โชคหักไปแล้วครับห้อยเลยเบือบไปแล้วครับไปวัดเทิน